เอาละครับวันนี้เราก็มาดูกันนะครับสำหรับ เอ็น เค นะครับ ที เอช เอ็น เค ทั้งเหรอ น่าจะใช่นะครับ เรามาดูกันนะครับ เขาโคตรโหดเลยนะครับผมคิวไปแล้ว สิบห้า ตัวนะครับช็อตนี้ และเพื่อนของเขาอีกสองคนนะครับ รู้สึกว่าเขาจะตามมาตั้งแต่สุสานเลยนะครับ จนถึง <laughs> มิมาสกินะครับผม จากที่ใช้สเก็ตบอร์ดนะครับ บินมานะครับ ตั้งไกลนะครับผม รู้สึกว่าเขาวิ่งตามแป๊บเดียวนะครับ ตามมาเจอด้วยนะครับ แล้วรู้ด้วยนะครับ ประเด็นนะ อืม เขาแอคเหมือนหล่อนะครับ ตอนนี้ผู้ชมของเขาแปดคนนะครับผม เขาให้เพื่อนของเขานะครับ วิ่งไปนะครับ คนนี้ ร้อยห้าสิบหกนะครับ น่าจะเป็นงานนะครับ ถือดาบไฟนะครับ ไม่น่าจะ ไม่น่า ไม่น่าจะโหดเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ เรามาดูอีกคนนึงนะครับ ซึ่งใกล้จะขึ้นแดงนะครับ คนนี้ หรือขึ้นแดงมาแล้วนะครับผม You can who are you นะครับ คนนี้อยู่ เอส พี หมูใหญ่นะครับ คนนี้อยู่เสือร้ายนะครับ น่าจะเป็นเพื่อนกันนะครับ โอเคครับ เรามาดูอีกทีครับ โอ้โห เมื่อกี้เขาสิบห้าคิวนะครับ ตอนนี้เขาคิวไปอีกแล้วสองคิวนะครับ เผลอแป๊บเดียวไม่ได้นะครับ คนนี้ คนนี้ผู้ชมเขาสิบคนครับ เขาวิ่งมาแล้วเขาเล็งเข้าหัวไปหนึ่งเม็ด สองเม็ดครับผม น่าจะดาวนะครับช็อตนี้ ปรากฏว่าเขาเล่นไม่เล่นไม่มีปืนชาร์จนะครับ เล่น M M M สี่ กับสกาอย่างเดียวนะครับ โอ้โห โอ้โห กระโดดอย่างไกลครับผม หัวแตกครับผม สุดยอดครับคนนี้ เพื่อนเขาดาวไปอีกแล้วคนนึงครับ รู้สึกว่าเขาจะวิ่งเร็วมากนะครับ ตอนนี้ วิ่งเร็วครับ ชุบเพื่อนได้นะครับผม ช็อตนี้นะครับ ดึงเพื่อนขึ้นมาได้นะครับผม เขาวิ่งล่าครับ จังหวะนี้ช็อตนี้นะครับ วิ่งล่าไปแล้ว โอ้ยิงเข้าไปสิบนะครับผม สองเม็ดครับผม สามเม็ดครับผม รู้สึกว่าจะล่วงไปเลยนะครับ ช็อตนี้ เขายังมองหาคน เครื่องร่อนก็ล่วงครับผม จังหวะนี้ เครื่องร่อนก็ล่วงครับผม บนป้อมตรงนั้นมีนะ หัวแตกครับผม อืม ยังโหดเลยนะครับ สิทธิ์บาวันมอนี่ <laughs> โหดเกินนะครับคนนี้ เราไปดูกันต่อครับเขาวิ่งไล่ฆ่าครับผมคิวไปครึ่งแมปนะครับยี่สิบเอ็ดคนนะครับผม เครื่องร่อนอีกแล้วโอ้โหล่วงนะครับผม เครื่องร่อนก็ล่วงครับจังหวะนี้ไม่น่ารอดครับผู้ชมของเขาสิบสามคนนะครับ เขาเล็งไปอีกเขามองหานะครับช็อตนี้ มองหา วิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหบนป้อมทักครับผม ยิงไปอีกแล้วครับอือหือ ประเด็นคือเป้าเขาหันเร็วมากนะครับสงสัยเมาส์เร็วนะครับผม เขาตั้ง ice wall กันไว้เลยนะครับล่วงหน้านะครับ เขารู้สึกว่ามันน่าจะมีตัวนะครับ ตั้ง ice wall ไว้อีกลูกหนึ่งครับตั้งไออีกลูกหนึ่งนะครับผม เนี่ยนะครับแอคนะครับเหมือนล่อนะครับ ยี่สิบสามคิวเบาๆครับช็อตนี้เลเวลสามสิบห้านะครับ ไม่มีปืนช้านะครับเล่นแต่ปืนเล่นแต่ปืนยิงไกลนะครับ โอ้เพื่อน down นะครับเพื่อนโง่นะครับจังหวะนี้เพื่อนเขาโง่มากนะครับ เพื่อนเล่นอย่างงี้นะครับ down ไปสอง down ไปสองครั้งนะครับคนนี้โอ้เขาปล่อยให้ตายนะครับเขาตัดสินใจที่จะปล่อยให้ตาย แล้วก็เจาะ ice wall นะครับ น่าจะเหลือผู้รอดชีวิตแค่หนึ่งคนนะครับสุดท้ายนะครับผมที่ โอ้โหที่เล่น ice wall ice wall สีดำนะครับ โดนน่าจะโดนลุมนะครับแบบนี้ เขายังเจาะ ice wall ต่อไปนะครับ เหลือแค่ปืนพกโอ้โหเพื่อนเข้าดาวไปนะครับ เรียบร้อยครับ วิ่งอย่างเร็วนะครับมาชุบเพื่อนจังหวะนี้ ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมจนจบนะครับผม สำหรับคนนี้นะครับก็โหดเกินนะครับผม แล้วพบกันใหม่อากาศหน้าครับผมสวัสดีครับ